ภาคการเกษตรถือเป็นอาชีพที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในประเทศไทย ดังนั้นการผลักดันนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก จึงกลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรไทยให้อยู่ดี กินดี และมีความสุข แต่จากปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ประชาชนอยู่อย่างยากลำบาก โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ต้องประสบกับปัญหาหลายด้าน
ไว้ให้เห็นว่า เรา
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนเกษตรกร ทั้งเรื่องการให้องค์ความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิต รวมทั้งมีการจ้างแรงงานเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล เพื่อเชื่อมประสานการทำงานระหว่างหน่วยงานกับเกษตรกร โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินโครงการไปแล้วในหลายพื้นที่ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกว่า 1,000 ราย สนิท ดำบัน เกษตรกรบ้านเรืองอุดม ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ คือหนึ่งในเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
ปัญหาหลักๆคือน้ำครับ เพราะฤดูแล้งนี่จะแล้งจัด บ่สามารถสิเฮ็ดเกษตรได้ถ้าบ่มีแหล่งน้ำ พอมีโครงการนี้มานี่สระน้ำนี่เพียงพอเลยสำหรับผมว่าเพียงพอสำหรับสิทำเกษตร
พื้นที่กว่า 10 ไร่ ถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน โดยมีศูนย์กลางเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ เขาปลูกพืชหลายชนิดไว้รอบๆสระตามคำแนะนำของหน่วยงานที่มาให้ความรู้
หลังจากเพิ่นมาขุดสระแล้วเพิ่นก็จะสนับสนุนเรื่องปัจจัยการผลิตนะครับ ก็จะมีของพัฒนาที่ดินก็จะเป็นพวกปูนขาว พวกวัสดุในการทำน้ำหมัก การทำปุ๋ยครับ ของกสนี่ก็จะเป็นเรื่องให้ความรู้แล้วก็เรื่องการจัดตั้งกลุ่มอิหยังที่เพิ่นมาอบรมเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันจะจัดระเบียบ
สนิท ดำบัน มีความสุขจากการได้ลงมือทำในสิ่งที่รัก สำหรับเขาแล้วการทำเกษตรคือทุกสิ่งของชีวิต อาหารและรายได้ส่วนใหญ่มาจากผืนดินมรดกแห่งนี้ ซึ่งการเข้ามาสนับสนุนของโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ยังช่วยส่งเสริมให้เขาสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้อีกด้วย
คืออันดับแรกก็คือปลูกอยู่ปลูกกินให้มันได้ก่อน มันก็ลดรายจ่ายเรื่องการซื้อนะครับ พอปีที่2ที่3มาก็พอดินดีต้นไม้หยังเกิดเราก็พัฒนาการเด่น ก็คือจั่งผมนี่ก็คือเพาะต้นไม้ก็เริ่มมีรายได้ขึ้นมาในปีที่2ที่3ซึ่งผมก็สามารถว่าอยู่ได้ เดี๋ยวนี้ก็รายได้ก็อยู่ได้นะครับ ครอบครัว ความเป็นอยู่ดีขึ้น
น้ำคือปัจจัยสำคัญในการทำเกษตรของพนมพิมพ์รัฐ เกษตรกรจากตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม เพราะบนพื้นที่ทั้งหมดกว่า 30 ไร่ของเขา มีทั้งบ่อกุ้งและนาบัว รวมถึงพืชสวนอีกหลายชนิด ทำให้บางปี ระบบชลประทานที่มีนั้นไม่เพียงพอต่อกิจกรรมทางการเกษตรของเขา
กิจกรรมเลี้ยงกุ้งเป็นกิจกรรมที่ใส่น้ำหลาย ต้องมีการ เปลี่ยนน้ำทุก7วันนะครับเพื่อให้กุ้งได้ลอกคราบ บางปีครับ อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของระบบชลประทานมีปัญหา คลอง บ่สามารถใช้ได้นี่ก็มีปัญหาเรื่องน้ำ
การเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของพนมพิมพ์รัฐ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาในพื้นที่ของตัวเองแล้ว ในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชน เขายังต้องการทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกบ้านได้เห็นว่า สิทธิประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้ให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไร ซึ่งจะทำให้มีเกษตรกรตัดสินใจเข้าร่วมโครงการลักษณะนี้เพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย
หัวใจหลักของการทำการเกษตรนั่นก็คือแหล่งน้ำนะครับเป็นปัจจัยหลักเลย ซึ่งโครงการนี้ครับเป้าหมายคือสร้างแหล่งน้ำให้เกษตรกร ไปในการทำการเกษตร ช่วงหน้าแล้งก็สามารถ ปลูกของนะครับปลูกผักสวนครัวเป็นได้รายเสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับก็จะเป็นช่วยให้ชุมชนให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีรายได้ตลอดนะครับ
ที่นาของพ่อเทียมคำดี เกษตรกรแห่งบ้านหัวเหว อำเภอโขงเจียม เป็นพื้นที่ดอน ซึ่งจะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง จึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้หน่วยงานเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ
น้ำไม่เพียงพอปัญหาเรื่องน้ำนะทำนาก็แล้งเพราะว่าพื้นที่ของผมค่อนข้างจะสูงนะครับ
หลังจากที่โครงการได้เข้ามาช่วยขุดสระให้ นอกจากจะช่วยให้มีน้ำสำหรับทำนาแล้วพ่อเทียมยังสามารถต่อยอดไปสู่การทำเกษตรรูปแบบอื่นๆได้ด้วย ทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ทำให้เขามีแหล่งอาหาร สร้างรายได้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง
ปลูกอะไรก็กินอย่างนั้นก็สามารถที่อยู่ได้จนปัจจุบันนี้สามารถมองเห็นแล้วว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว จริงอย่างโบราณท่านว่าครับ
แม้การระบาดของเชื้อโควิด -19 ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะจบลงเมื่อใด แต่มนุษย์ก็ยังต้องดำเนินวิถีชีวิตต่อไป และสิ่งนี้จะไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่มีความมั่นคงทางอาหารภายในพื้นที่ของตัวเอง เช่นเดียวกับเกษตรกรในโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่พร้อมจะก้าวข้ามปัญหานั้น และสร้างความมั่นคงในชีวิตของพวกเขาให้ยั่งยืนต่อไป